ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย ดุนยาโลกนี้ช่างหวานหอม ช่าง สวยสดงดงาม จึงทำให้หลายๆคน หลงลืมเป้าหมายหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างเรามา วะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อายะห์นี้โองการนี้ ขอให้เป็นอายะห์อันดับหนึ่งของเรา ให้เราได้มีเป้าหมาย ให้เราได้มีทิศทางในวิถีชีวิตของเราในแต่ละวัน ในช่วงชีวิตของเรา เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มิได้สร้างยินตนใดมิได้สร้างมนุษย์คนใดมา นอกจากเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้กลับมาสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว นั่นคือเป้าหมายหลักของเรา อย่างไรก็ตามความสวยงาม เล่ห์ของชัยฏอน มันทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ลืมถึงเป้าหมายมันทำให้เรานั้น ไม่มีความกระหายไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์เพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่ควร อายะห์หนึ่งในอัลกุรอานซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่5อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงดึงสติเราเตือนเรา ยาอัยยูฮันนาสโอ้มวลมนุษย์เอ๋ย อินนะวะดัลลอฮิฮัก แท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้น สัตย์เสมอเป็นความจริงเสมอ ฟะลาตะกุรนนะกุมุลฮายาตุดดุนยาดังนั้นอย่าให้เรื่องของดุนยานั้นทำมาหลอกลวงเจ้า วะลายุกรนนะกุมบิลลาฮิลกอรูรและอย่าได้ให้ชัยฏอนนั้นทำให้ท่านนั้น หลอกลวงท่านออกห่างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกห่างจากเป้าหมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้กับเราท่านทั้งหลายมา ท่านครับนั่นคืออายะห์หนึ่ง วันนี้เป็นประเด็น ในคุตบะห์วันนี้ที่อยากจะเตือน ทั้งคนนำเสนอแล้วก็ผู้ฟังทั้งหลาย ว่าเรื่องของดุนยาความสวยงามของดุนยา มันเป็นความสวยงามเป็นความเพลิดเพลิน ที่ถ้าหากว่าเราไม่มีสติเราไม่มีความคิดเราไม่มีเป้าหมาย เราก็จมปักอยู่กับมัน สื่อต่างๆที่นำเสนอ นะมันล้างพยายามที่จะล้างสมองเรามันทำให้เรานั้นเพลิดเพลินแล้วก็โฟกัสอยู่กับมัน ทำให้ชีวิตส่วนใหญ่ของเรานั้นหมดไปกับมันกับโซเชียลมีเดียกับเฟซกับไลน์ กับเรื่องราวต่างๆนั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญมันเรื่องที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตของเราอย่างที่สุดเลย ถ้าหากว่าเราไม่มีหลักเราปล่อยไปตามกระแส ของสังคมปล่อยไปตามกระแส ของดุนยาปล่อยไปตามกระแสของชัยฏอน นั้นเราจะต้องกลับมาตั้งหลักตั้งสติกัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัดดุนยา คอดิเราะตุนวะฮุลวะตุนดุนยานั้นมันเป็นสิ่งที่หอมหวานเขียวสดสดใสคือมีความสุข มีความเพลิดเพลิน เพราะดุนยานั้นมันตอบโจทย์กับจริตของแต่ละคนจริตของความเป็นมนุษย์ ที่เราชอบความสวยงามชอบความเพลิดเพลิน แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นถ้าหากว่าเราจมปักอยู่กับมันและไม่มีความคิดไม่รู้ไม่เท่าทันมันเราก็จะตกเป็นเหยื่อไม่ต่างอะไรกับปลา ที่ กินเบ็ดกินเหยื่อ พอได้งับเหยื่อแล้วนั้นซึ่งดูเหมือนว่าเหยื่อนั้นมันเป็นอาหารอันโอชะเป็นสิ่งที่ใช่แต่พอได้งับเหยื่อและติดเบ็ดนั้นความทุรนทุรายและสุดท้ายความวิบัติความตายก็เกิดขึ้น พี่น้องครับ ปลาติดเบ็ด ชีวิตของปลาก็จบเพียงแค่ว่าหมดไปกับลมหายใจสุดท้ายของปลา แต่เราท่านทั้งหลายนั้นไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาพี่น้องครับ เรามีชีวิตหลังความตายมีชีวิตที่เรานั้นจะต้องไปใช้อีกภพหนึ่ง เป็นนิจนิรันดร์ถ้าสุขไม่อาจที่จะคิดคำนวณได้แต่ถ้าหากว่าทุกข์ นั่นคือความเดือดร้อนความเจ็บปวดอันไม่อาจที่จะประเมินได้ที่เรานั้นจะต้องไปเผชิญกับสิ่งนั้น ท่านอัมรุบนุลอาส ก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตท่านร้องไห้ ลูกท่านกล่าวว่าคุณพ่อครับ คุณพ่อกลัวความตายตอนนั้นหรือ แต่ท่านอัมรุบนุลอาสบอกว่าที่พ่อร้องนั้นไม่ใช่กลัว ว่าจะตาย แต่อาคอฟูมาบะดะแต่พ่อกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย มันไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ดังนั้น เราจึงต้องมาระวังการใช้ชีวิตของเราอย่าตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนอย่าตกเป็นเป้าของชัยฏอน และอย่าเป็นตกเป็นเหยื่อของดุนยานี้ แต่ผู้ที่มีปัญญาผู้ที่มีความคิดผู้ที่มีอีหม่าน จะต้องสามารถที่จะ ใช้อีหม่าน ใช้การศรัทธานั้น ทำให้ดุนยามาเป็น ทาสรับใช้ของเขา ทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องของดุนยานี้มาเป็นทาสรับใช้เขา ดังอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ได้ทรงกล่าวกับเราครับ วับตะกีฟีมาอาตากัลลอฮุฟีมาอาตากัลลอฮุดดารัลอาคิเราะห์ ท่านทั้งหลายนั้นจงอาศัยปัจจัยต่างๆทักษะความสามารถทรัพย์สิน ความมั่งคั่งต่างๆในดุนยาที่อัลลอฮ์ให้ท่านทั้งหลายมานั้น อาศัยสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น เป็นสื่อเป็นตัวช่วยให้ท่านไปอาคิเราะห์ ให้ท่านไปสวรรค์ให้ได้ พี่น้องครับมันจะเป็นเรื่องเศร้ามากสำหรับคนที่มีเกียรติมีตำแหน่งและไม่ได้เข้าไม่ได้สวรรค์ และยิ่งไปกว่านั้นมันจะเป็นเรื่องเศร้ามากคนที่มีทรัพย์สินมีความพร้อมในดุนยานี้เสร็จแล้วไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ขอให้เรานั้นเป็นคนหนึ่ง เป็นคนที่ ถ้าอัลลอฮ์ให้เกียรติเราให้บารมีเราให้ตำแหน่งเรา ให้ทรัพย์สินให้ความมั่งคั่งเราให้ความพร้อมเรา เราจะอาศัยสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นสื่อในการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนไม่ตกเป็นเหยื่อเป็นทาสของดุนยานี้ ท่านครับท่านอิหม่ามชาฟีได้กล่าวว่า ซะกาตของคนที่มีเกียรติมีบารมีนั้น ก็คือเขาจะต้องใช้เกียรติบารมีของเขานั้นช่วยเหลือสังคม มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานแล้วใช้ตำแหน่งหน้าที่การงาน power ของเขานั้นทำอย่างไรที่จะรับใช้สังคมทำให้สิ่งนั้นได้เราก็รบแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญเรื่องที่ใกล้ตัวเรา และวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่อยากจะนำเสนอ เรื่องหนึ่งที่เรานั้น เข้าใจกันผิดๆหลงประเด็นเข้าใจกันไม่ถูกต้องมันทำให้เรานั้นตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนเป็นตกเป็นเหยื่อของความสวยงามในโลกดุนยานี้ คำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทหนึ่งที่สะท้อนให้เราได้เห็นถึงสัจธรรม เห็นดูว่าเรากำลังหลงประเด็นหรือเข้าใจประเด็นอะไรผิดหรือไม่ในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สิน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกูลุบนุอาดัมมาลีมาลี มนุษย์ก็จะกล่าวกันว่านี่เป็นทรัพย์ของฉันอันนี้เป็นทรัพย์ของฉัน บ้านเป็นทรัพย์ของฉันเงินในธนาคารเป็นทรัพย์ของฉัน นี่เป็นของฉันเป็นของฉัน นั่นคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานสิ่งที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกดิบๆที่มนุษย์ทุกคนนั้นมีอยู่ คือมีความกระหายมีความกระตือรือร้นมีความหวงแหน ในการที่จะหาไว้ในการแสวงหาทรัพย์สินความรวยความมั่งคั่ง ดังนั้นโดยพื้นๆแล้วนั้นเขาก็จะกล่าวกันว่าอันนี้เป็นทรัพย์ของเขา อันนี้เป็นของของเขาและแน่นอนวิถีชีวิตของเขาเนี่ยก็จะมุ่งไปในสิ่งนั้นแสวงหาทรัพย์สินเงินทองแสวงหาความมั่งคั่ง เพราะคิดเข้าใจว่าเงินทองความมั่งคั่งนั้นจะเป็นสื่อในการแลกทำให้เขาได้รับความสุข ในโลกดุนยานี้ แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้หักมุมครับ ว่าจริงๆแล้วนั้นมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น จริงๆแล้วทรัพย์ที่เป็นของเขานั้นคืออะไร เดี๋ยวท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฮัลละกะมินมาลิกะมินมาฮัลละกะมินมาลิมินมาลิกะ อิลลามาอากาละวะอัฟนัยตะ จริงๆแล้วทรัพย์ ที่เป็นของท่านนั้นมันมีเพียงแค่3กรณีต่อไปนี้ 1สิ่งที่ท่านได้กินที่ท่านได้กินได้บริโภค เงินที่ซื้อข้าวซื้ออาหาร เป็นของกิน แล้วก็มันหมดไป นั่นคือทรัพย์ของท่านพี่น้องครับ สอง มาลาบิซะวะอับไลตะ เครื่องบริโภคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปัจจัยพื้นฐาน ที่มีอยู่ที่เราจะต้องใช้ ซื้อมาเสร็จแล้วมันก็เก่าเสร็จแล้วมันก็ผุพังไปมันก็หมดไป นั่นคือทรัพย์ของท่านที่ท่านได้ใช้จริงๆ ที่เป็นของจริงของท่าน สาม วะมาตะซัดดะกะวะอัมฎอ ทรัพย์ที่ทำซอดะกะห์ได้ทำทานได้บริจาค ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ต่อยอด ความสุขที่อัลลอฮฺให้กับเรามาได้ตรึงได้ดึงเนี่ยมาความโปรดปรานนี้ให้อยู่กับเขา ได้เพิ่มได้เติมเนี่ยมาความโปรดปรานนี้ให้อยู่กับเขา เพียงแค่สามเรื่องพี่น้องครับ สิ่งที่นอกจากนั้น สิ่งที่นอกจากสามประการนี้ วะไกรุซาลิกาฟะฮุวะซาลิบุนวะตาริกุนลิวะรอซะติฮิเอากามากอนสิ่งที่นอกจากสามประการนี้สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องจากท่านไป ในวันที่ท่าน สู่กุโบร์มันไม่มีสิ่งใดที่ตามท่านไปหนึ่งในนั้นคือทรัพย์สินเสร็จแล้วมันก็จะหมดไป ว่าตาริกนแล้วก็ทิ้งไว้ให้กับมรดกให้กับลูกหลานของท่าน พี่น้องครับ คิด ไตร่ตรองนึก ไปตามคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่สะท้อนความจริงของชีวิตที่เราได้เห็น ของสิ่งที่เราได้เหนื่อยกันในวันนี้ที่เราได้แสวงหาในวันนี้ ที่เรา ได้ทุ่มเทสรรพกำลังของเราจนกระทั่งบางครั้งเราไม่ได้ละหมาด บางครั้งเราไม่ได้ไปงานบุญ บางครั้งเราก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง บางครั้งเราละหมาดก็ไม่มีสมาธิ เพราะว่า มัวแต่คิดในเรื่องการที่แสวงหาทรัพย์สินเงินทองเพื่อตอบโจทย์กับเรา แต่สุดท้ายพี่น้องครับ สิ่งที่เราคิดว่าใช่สิ่งที่เราคิดว่าได้ มันไม่ใช่ของเราหรอกพี่น้องครับ เหลือเพียงแค่ไม่ถึง 10% โดยซ้ำไปที่เราได้แสวงหาที่เราเหนื่อยกันในวันนี้ ได้กินได้ใช้แล้วก็หมดไป แล้วก็ได้ทำบุญถามว่าที่อัลลอฮ์ให้กับเรามานั้น เยอะแยะมากมายถ้ามี100 บาท เราอาจจะใช้ได้กินได้ใช้ไปก็ประมาณสัก 10-20 บาท แล้วถามว่าสิ่งที่มันกินใช้หมดไปไหมหมดไปไหมครับหมดไปพี่น้องครับมันไม่ได้เหลืออะไรไว้ ผุพังไป ประเด็นต่อมาในสิ่งที่เราทำซอดาเกาะห์ ที่จะเป็นสิ่งที่เหลือไว้ให้กับเรา ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์พี่น้องครับถามจริงๆวันนี้เราทำกี่เปอร์เซ็นต์ กับเงินกับทรัพย์ที่เรามีอยู่ เราได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ แต่ละคนก็จะรู้คำตอบอยู่ในจิตใจของแต่ละคน ซึ่ง คุตบะห์ในวันนี้อยากจะให้เราได้คิดถึงสิ่งนี้ ในเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่เมื่อเรายังมีโอกาสอยู่ ที่จะทำในสิ่งที่มันเป็นของของเราพี่น้องครับ หลักการคือ ใช้ให้เป็นของเราก่อน การไม่เป็นของเราก่อนแล้วส่วนที่เหลือก็ไม่ว่ากันศาสนาไม่ได้ห้ามในการที่เราจะเหลือทรัพย์ให้เป็นมรดกไม่ได้ห้าม ให้พอประมาณแต่สิ่งแรกศาสนาใช้ให้เป็นของเราก่อน ถ้าให้เป็นของเราก่อน นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงพยายามส่งเสริมกระตุ้นให้เรานั้นได้สะสมเสบียงที่เป็นทรัพย์ของเรานั้นให้เป็นของเรา วะมาอันฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุฮ สิ่งใดก็ตามทรัพย์ส่วนใดก็ตามที่ท่านใช้ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทดแทนให้ ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีได้กล่าวว่าการทดแทนที่ว่านั้น หนึ่ง ในโลกดุนยานี้ บีอิคลาฟิฮิโดยการอัลลอฮ์ทดแทนให้หมดไปอัลลอฮ์จะให้ มันไม่ได้หายไปไหนมานะกอซัตซะดะกอตุนมินมาลินทรัพย์ที่ทำซะดะกอฮ์มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะเป็นความเพิ่มพูนที่เป็นพลัง ภายใน มันเป็นนามธรรม แต่มันเป็นความจริงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เขาได้มีความเพิ่มพูน ถ้าหากว่าเขามีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจและแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง และจึงไม่เห็นว่าคนที่ทำบุญทำซอดะกอฮ์ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์นั้นเขาจะมีความยากจน ถ้าเขาใช้ไปในสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องครับ ว่าทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่นั้นเราใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราได้ใช้จ่ายไปนั้นมันไม่ได้หมดไปมันไม่ได้หายไปนะพี่น้องครับ มันไม่ได้พ่องไป เดี๋ยวสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้กับเรานั้นคืออัลลอฮ์จะทดแทนให้สองอัลลอฮ์จะให้นั้นบิสซาวาบิลอาคิเราะห์ทดแทนให้เป็นรางวัลในอาคิเราะห์เป็นผลบุญเป็นเนื้อนาใบบุญ ในอาคิเราะห์พี่น้องครับลองจินตนาการดูว่าในวันนั้นถ้าหากว่าเราอยู่ในทุ่งมะฮชัรอัลลอฮ์สอบสวนเรา เราเห็นนรกอยู่ข้างหน้าเปลวของนรกนั้นมากระทบกับ ประโสดสัมผัสของเราเรารู้สึกร้อนๆเราเห็นว่ามันเรื่องจริงแล้วนรกอยู่ข้างหน้า ในขณะนั้นเราทุกคนจะมีความตระหนกตกใจ จะมีความกลัว สุดขีดกลัวจนสุดขีดจนกระทั่งว่า ความเอื้ออาทรความห่วงใยความผูกพันระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ในวันนั้นมันไม่มีแล้วทุกคนก็จะกล่าวกันว่านับซีนับซีตัวใครตัวมันในวันนั้นพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่รักกันที่เคยที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยานี้ได้แต่ในวันนั้นกลับกลายกล่าวกันว่านับซีนับซี เยามะยะฟิรุลมะรุมินอาคี วะอุมมิฮิวะอบีวะซอฮิบะติฮิวะบะนี ในวันนั้นวันกิยามะห์วันที่ทุกคนอยู่ที่ทุ่งมะฮชัรในวันนั้น ทุกคนก็จะกล่าวว่านับซีนับซี ตัวใครตัวมันแต่ละคนพ่อแม่ลูกจะต้องหนีหนี ไม่สามารถที่จะแบ่งความดีใดๆได้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าอิตตะกุลลอฮ์วะลาบิชิกตัมเราะตินจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงเกรงกลัวไฟนรก จงเกรงกลัวอาซาบการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าการทำซอดาเกาะห์เพียงเล็กน้อยก็ตาม ให้ได้ทำ จึงมีคำถามว่าในวันนี้เราจึงทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เรานั้นรอดจากนรกนั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ กับความ perfect ความพอเพียงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ในปัจจัยในเรื่องของดุนยานี้ ดังนั้นพี่น้องที่รักยิ่งอะไรครับ อย่าให้เรื่องของ ดุนยานี้มาเป็นอุปสรรค ทำให้เรานั้นออกห่างจากอาคิเราะห์ท่านซะอีดบินจุบัยรได้กล่าวถึงในอายะห์ดังกล่าวในเบื้องต้นนี้ว่าการที่ดุนยามาหลอกลวงเขานั่นคือหมายความว่าการที่เขานั้น เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดุนยาจนกระทั่งไม่มีเวลาที่จะมาละหมาดหรือละหมาดก็ไม่มีสมาธิ ไม่มีเวลาที่จะไปงานบุญไม่มีเวลาที่จะใช้จ่ายเป็นหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือดุนยากำลังหลอกท่านแล้วพี่น้องครับ ทำให้ท่านได้หมกมุ่นเพราะแท้จริงแล้วสุดท้ายแล้วเมื่อท่านได้เหนื่อยเหนื่อยแล้วไปเพราะอะไรฮะ อินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะกัดฮัมฟะมุลากี มนุษย์นั้นต้องเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยต้องทำแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เหนื่อยนั้นสุดท้ายก็ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นในสิ่งที่เหนื่อยเหนื่อยแล้วได้อะไรเหนื่อยแล้วนั้นคุ้มค่ากับอะไรเหนื่อยแล้วช่วยอะไร อะไรในอาคิเราะห์นั้นให้ดีขึ้น การเหนื่อยแล้วทำให้เรานั้นออกห่างจากนรกนั้นได้หรือไม่การเหนื่อยนั้นทำให้เราได้ใกล้ชิดกับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรือไม่การเหนื่อยนั้นทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราแล้วหรือไม่ จึงเป็นคำถามพี่น้องครับไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม ที่เราได้ทำในวิถีชีวิตของเราตั้งแต่ ตื่นมาจนกระทั่งว่าวิญญาณออกจากร่าง อินนะมาฮิยะอะมาลุกุมสิ่งที่ท่านเหนื่อยสิ่งที่ท่านทำนั่นคืออามาลสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ ถ้าเป็นความดีนั้น วะซีฮาละกุมอัลลอฮ์เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บไว้ให้กับท่าน วะวัฟฟีกุมอียาฮาและเราจะตอบแทน อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยกับสิ่งที่ท่านได้ทำเอาไว้ ทุกบาททุกสตางค์ทุกหยาดเหงื่อทุกแรงกายท่านเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ได้หายไปไหนพี่น้องครับ แต่สิ่งนี้เป็นของจริง ที่อยู่กับเราที่จะให้ประโยชน์กับเราอย่างแท้จริง ที่จะส่งผลให้เราได้รับความดีความผาสุกทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ดังนั้นพี่น้องครับ ซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่5จึงเป็นหนึ่งในอายะห์ที่เตือนสติกับเราทั้งหลาย ให้เรานั้นได้แตะเบรกเหยียบเบรก การเหนื่อยการมุ่งทิศทางการตอบโจทย์ชีวิตในดุนยานี้เพียงอย่างเดียว บัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยา วัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอ แต่หน้าเรื่องเศร้านั้นก็คือ คนส่วนใหญ่นั้นลุ่มหลงตกเป็นเหยื่อ ของความสวยงามอันหลอกลวง อันสั้น วัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอทั้งที่โลกอาคิเราะห์นั้นสวรรค์นั้นดียิ่งกว่าสุขยิ่งกว่าและจีรังยั่งยืนกว่า นั่นคือเป็นประเด็นที่มีความสำคัญ ยาอายุฮันนาส โอ้มนุษย์เอ๋ยอินนะวะดัลลอฮิฮัก สัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง ฟะลาตะกุรนนะกุมุลฮายาตุดดุนยาดังนั้นอย่าให้ดุนยานั้นมาหลอกลวงเจ้า วะลายะกุรนนะกุมบิลลาฮิลกอรุรและอย่าให้ชัยฏอนนั้นมาหลอกลวงเจ้าให้ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เช่นเดียวกันอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินคุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม